สนใจซื้อขาย ID เพจพี่เลยครับผมมีผู้ติดตามมากกว่า 1,000 คน สนใจซื้อขาย ID ราคาถูกต้องเพจพี่เลยครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ ใครสนใจก็ลองทักเข้ามาดูได้นะครับผม
กราบสวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็มี ID ที่น่าสนใจเข้ามาอีกแล้วนะครับผมงบ แตะต้องได้เลยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มราคามาก ID นี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มจัดเลยนะครับผมเพียง250 บาทเท่านั้นเองนะครับผมใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเค ก็บอกเลยว่าเพิ่มเติมก็มีฮะมีแบบจัดเต็มเลยก็ประมาณ 40-50 ตัวเลยนะครับผมเพิ่มเติมไม่ใช่น้อยๆนะครับผมแล้วก็มี full team อีก full team หนึ่งนะครับผม เป็น full team อะไรนะ future เขียวนะครับผมบอกเลยว่า full ทั้งทีมเลยนะครับผมมาดูกันครับผม นี่ฮะบอกเลยว่าโอ้โหสวยจัดครับผมใครได้ไป บอกเลยว่าสวยมากฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ด้วยละกันโอเคบอกเลยว่า ID นี้คุ้มมากฮะใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม บอกเลยว่าคุ้มจริงฮะเพียงแค่250 บาทเท่านั้นเอง ถ้าใครได้ไปนี่ บอกเลยว่า เอาไปทำกำไรต่อได้ยาวๆแน่นอนฮะ โอเคมาดูเพิ่มเติมกันครับผม บอกเลยว่าแน่นอยู่ฮะ ถือว่าแน่นอยู่ประมาณ30ตัวอัพฮะ บอกเลย ถ้าใครอยากได้ก็ ลิงก์อยู่ใต้ละ <laughs> ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม โหบอกเลยว่าดรอกบา สายโมงอะสายโมงสายเคกอะ บอกเลยโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็มีซอนฮึงมินนะครับผมล่างทีมชาติ บอกเลยว่าโหดจัดนะครับผม มีแต่ตัวเต็งๆทั้งนั้นนะครับผม บอกเลย ถ้าใครได้ไปถือว่าสุดจริงๆครับผมก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม